สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้นะเรามาอยู่กับ rhinoshield จำนวนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพวกฟิล์มหน้าหลัง ฟิล์มติดกล้องทั้งหลายนะครับ ซึ่งผมก็สั่งมาจากเว็บของ rhinoshield โดยตรงเลยนะครับ ก็ใช้เวลาจากวันที่สั่งมาถึงวันที่ถึงเนี่ยประมาณ 10 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้4ซองนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูที่อันนี้ก่อนนะครับ Impact Flex นะครับ อันนี้ไม่รู้ด้านหน้าหรือด้านหลังนะ มันมี 2 อัน ผมสั่งมาทั้งหน้าทั้งหลังเลย ด้านในก็จะมีซองอีกทีนึงครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เปิดออกมา มีซองกับฟิล์ม อันนี้เป็นฟิล์มด้านหลังนะครับ ในซองนั้นก็น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์เนาะ อันนี้ ฟิล์มใสด้านหลังที่ผมสั่งมานะครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่ตัวฟิล์มแท้นะ น่าจะมีอะไรประกบอยู่อีกชั้นหนึ่งนะ ตัวฟิล์มแท้น่าจะอยู่ด้านใน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Impact Flex ด้านหน้านะครับ เป็นฟิล์มติดด้านหน้าเนี่ยแหละ ข้างในเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีซองสีดำนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มอีกอันหนึ่ง นี้จะเป็นฟิล์มแบบ นุ่มนิ่มนะครับ ไม่ใช่ฟิล์มกระจก ต่อไปนะครับมาดูอันนี้เป็น Impact Skin นะครับ เอาไว้ติดด้านหลัง มันจะไม่ใช่ฟิล์มใสแบบเมื่อกี้นะครับ จะเป็นฟิล์ม สีๆ แล้วก็จะหนาๆหน่อยนะครับ ข้างในก็มี มีแค่นี้นะครับ เป็นซองสีดำแล้วก็ตัวฟิล์มเลยเนี่ย อันนี้ผมสั่งมาเป็นแบบดำด้านนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ฟิล์มติดกล้องนะครับ ลักษณะจะเหมือน ฟิล์มด้านหลังสีดำอันเมื่อกี้นี่นะครับ แต่ว่าจะเป็นติดที่ตัวกล้อง อ๋อ อันนี้เขาให้มา2อันเลยนะครับ โอเค แต่ว่าได้อยู่ 2 อันเลย อันนี้เรามาดูที่ตัว Impact Skin กันสักนิดหนึ่งนะครับ คือตอนแรกที่เห็นในโฆษณานะครับ ตาม YouTube อะไรพวกเนี้ย ที่เขาแปะแล้วก็ค้อนทุบๆนะ แล้วก็ลอกออกมาตัวโทรศัพท์มันก็ไม่เป็นไร ตอนแรกผมก็คิดว่า เอ้ย มันกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่อันนี้คือสั่งมาแล้วก็ ลองติดดูไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ เห็นว่าความหนามันเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนาพอสมควรเลย ก็คิดว่า พวกกันรอยขีดข่วนกับกันแรงกระแทกที่มันแบบไม่เยอะมากเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันมีน้ำหนักเบา เดี๋ยวเราจะมาทำการติดฟิล์มด้านหน้ากันนะครับอันนี้ ตัวเก่าที่ผมใช้อยู่วันนี้เป็นฟิล์มกระจกนะครับ กระจก UV แบบด้าน ซึ่งมันก็เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเครื่องในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าตอนซื้อมาเนี่ยก็คือตั้งใจเอามาเล่นเกมให้มันลื่นๆนิ้วนะครับ เพราะว่าฟิล์มกระจกแบบด้านมันก็ touch มันจะลื่นเป็นพิเศษนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นเกม แต่ว่านี้ก็ติดมาได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ เกิดฟองอากาศรอบๆนะครับ ตามขอบก็เลยถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ มาดู ทางด้านของน้ำหนักตัวเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้แกะฟิล์มกระจกออกนะ มีฟิล์มหน้าหลังฟิล์มกระจกแล้วก็ฟิล์มที่ติดเลนส์กล้องนะครับ ก็มาดูกันว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่ น้ำหนักคือ 234 กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแกะฟิล์มกระจกออกแล้วน้ำหนักมันจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้คือตัวเครื่องเปล่าๆนะครับ ที่แกะฟิล์มกระจกออกแล้ว น้ำหนักจะอยู่ที่ 224 กรัมนะครับ ก็หายไปประมาณ 10 กรัมเลย โอเคครับ มาดูที่ขั้นตอนการติดนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามันก็ยากสำหรับผมก็เลย ให้ผู้เชี่ยวชาญมาติดให้นะครับ อันนี้ก็เขาก็จะเขียนอยู่ที่แผ่นฟิล์มนะครับ step 1 2 3 ก็ลอก แผ่น ที่มีเลข 1 ออกก่อนนะครับ มันก็จะมี ช่องตรงกลางนะที่ มันจะสามารถ ติดกับจอไปได้ก่อนนะครับ ก็แล้วเราก็เอาไปเล็งให้ตรงกับขอบซ้ายขวาบนล่างนะครับ แล้วก็ตรงกับรูกล้องนะครับ แล้วก็ทำการวางลงไปไอ้กาวตรงกลางเนี่ยมันก็จะติดกับหน้าจอเป็นการยึดเอาไว้นะครับ ไม่ให้ขยับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เปิด step 2กับ step 3นะครับ แล้วก็ไล่ รีดเอาที่รีดนะครับ รีดดันมันออกไปนะครับ มันก็จะไปติดอยู่กับที่หน้าจอนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ บนล่าง แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาเก็บ ตามขอบนะครับ ก็รีดให้ขอบมันติดลงไปนะครับ ฟิล์มติดลงไปที่ขอบด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับการติดฟิล์ม Impact Flex ของ rhinoshield ตัวฟิล์มนี้ค่อนข้างจะมีความใสมากนะครับ แล้วก็ touch เนี่ยมันจะลื่นมือนะ ใกล้เคียงกับ ตัวฟิล์มกระจก แต่ว่าไม่ได้ลื่นขนาดนั้น อารมณ์ใกล้เคียงกับ ฟิล์มที่ติดมากับเครื่องของ Samsung เนี่ยแหละ แต่จากที่สัมผัสดูฟิล์มไอ Impact Flex เนี่ยมันจะมีความเหนียวเหนียวยืดหยุ่นมากกว่านะ เรื่องของการ touch เนี่ย touch ดีไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวฟิล์มมันเป็นแค่ฟิล์มบางๆ แล้วพอติดฟิล์มไปแล้วเนี่ยขอบทั้ง4ด้านก็แนบสนิทนะครับ ไม่มีอาการเผยออะไรนะครับ เรามาดูทางด้านของน้ำหนักกันบ้างนะครับ หลังจากที่ติดฟิล์มตัวนี้ไปแล้ว น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 226 นะครับ ก็ เพิ่มมาประมาณ 2 กรัม ซึ่งผมก็จะเอามาใช้คู่กับเคสตัวนี้นะครับ ที่มันมีแต่ขอบนะ เพราะว่าด้านหลังก็ติดฟิล์มของ rhinoshield ไปแล้วนะ ก็กันกระแทกได้ระดับหนึ่งแหละมั้ง แล้วตัวเคสตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบา เพราะมันมีแต่ขอบ น้ำหนักของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 18 กรัมนะครับ เดี๋ยวพอใส่แล้ว น้ำหนักของเครื่องจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็น่าจะตามเลขบวกกันปกตินี่แหละ น้ำหนักเครื่องก็จะอยู่ที่ 245 กรัมนะครับ การใส่เคสมีแต่ขอบแล้วก็ติดฟิล์มด้านหลังนะครับ เรื่องของการป้องกันมันก็สู้เคสที่มันเกิดมาเพื่อการกระแทกไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของน้ำหนักนะ อย่างเคสกันกระแทกตัวนี้นะครับ ก็ของ rhinoshield เหมือนกัน เรื่องของการป้องกันเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ แต่ว่าน้ำหนักของมันนะแค่ตัวเคสเปล่าๆก็ล่อเข้าไป 41 กรัมได้นะครับ เรามาดูไอ้เคสที่มีแต่ขอบกันนะครับว่าเราไว้ใจมันได้แค่ไหนนะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีขอบบนขอบล่างเนี่ยยื่นออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อเอาไว้รับแรงกระแทกก่อนที่จอจะโดนพื้นนะ ถ้าเป็นพื้นเรียบๆเนี่ยด้านหลังก็มีเหมือนกัน ขอบยื่นออกมาสูงด้วยนะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยด้วยความที่ว่า S20 Ultra มันกล้องมันค่อนข้างจะนูนมาก ผมว่ามันไม่ปลอดภัยกับเลนส์กล้องก็ต้องติดฟิล์มเลนส์กล้องเพิ่มเอานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กัน สวัสดีครับ